ยี่สิบเจ็ด นะครับ แต่เราเร่งขึ้นมาแค่ร้อยหนึ่ง
พอแล้วใช่ไหมพอแล้วนะครับ
พอแล้วใช่ใช่ใช่ครับ มาตรฐานนะครับ
แล้วตัวนี้ล่ะครับคุณโจ
อ่า เป็นตัว pan ครับ pan pan ซ้ายขวา
อ๋อแพนซ้ายขวา
ครับผมไม่
นั่นเองนะครับ
ไม่ได้เกี่ยวกับ pan กระทะนะครับ
อือฮึ
มาฮะ pan ซ้ายขวาอ่า
เลือกไว้ที่ไหนครับคุณโจ
อ่า เลือกไว้ที่ตรงกลางเลยครับ เลือกเลือกไว้ที่ตรงกลาง แล้วเดี๋ยวเวลาเราทำอะไรแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับผม
อันนี้เป็น delay นะครับสำหรับใส่ wave
ครับ
เวลามันเกิดอาการหน่วงขึ้นมาก็จะใช้ตัวนี้ปรับได้
ครับผม
นะครับ อ่า มาดูตัวต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็น line in นะครับ
Input นั่นเองนะครับ All MIDI Input
อ่าอันนี้ก็ ครับ อันนี้ก็ output
ครับผม
นะครับ ส่วนตัวนี้เอาไว้สำหรับ MIDI นะครับ ซึ่งเราก็คงไม่ต้องใช้มันนะครับ blank กับโปรแกรมนะครับตัวนี้
ปล่อยมันอยู่อย่างนั้นไว้ก่อน
ครับ
นะครับ
ตัวนี้เป็นการเลือก Channel นะครับนะฮะสำหรับกลองก็ให้เลือกไปที่ สิบ นะครับ แต่ตรงนี้ก็จะมีมาให้ สิบหก Channel
ครับผม
นะครับนะฮะกลองต้องเลือกไปที่ สิบ นะครับอ่าแล้วตัวนี้ก็จะเป็น Map นะครับ No Dump Map ตัวนี้จะใช้สำหรับการวางลายกลอง
อือฮึ
นะครับ มันจะมีชื่อบอกว่าอ่ากระเดื่องอยู่ตรงไหน snare อยู่ตรงไหนอะไรอย่างนี้นะครับ สมมุติถ้าน้องไม่ได้ปรับไว้ก็จะไม่เห็นนะครับ
ครับ
ส่วนตัวที่ผมวงตะกี้ก็จะเอาไว้บอกอีกทีใน
คลิปต่อไปอ่านะครับ
ตอนหลังอือฮึประมาณนั้นนะครับอ่าตอนนี้เมื่อเราได้ห้องแล้ว
ครับผม
นะครับ ก็อ่าได้ชิ้นงานแล้ว ไม่ใช่ได้ห้อง ต่อไปก็ก็ก็จะเป็นการสร้างห้อง
ต่อไปก็จะเป็นการจ่ายค่าห้องนะครับกับ
สร้างครับไม่ได้จ่าย โอ
กับค่าน้ำค่าไฟด้วยอย่าลืมจ่ายนะครับอันตรายนะครับ
้ ครับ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 ค่าคอนโดเด็กด้วยนะครับ
นะฮะเถอะผมอ้าวว่ากันต่อครับ
อ่าลากเส้นเข้ามาครับ
เพื่ออะไรครับคุณโจ้เส้นนี้ครับ
เพื่อ double click เข้าไปอย่างนี้ครับ
อือหือ
เห็นไหมฮะ สร้างห้องง่ายมากเลยนะฮะ
จำเป็นจำเป็นจะต้องเป็นเลขสิบเอ็ดเหมือนหน้าจอไหมครับ
ไม่ครับไม่ไม่ครับ จะสร้างมาหนึ่งห้องหรือว่าจะสร้างเท่าไหร่ก็ได้
อือฮึ
นะครับ แต่ว่าตรงนี้คือวิธีการสร้างที่ไวที่สุด
อ๋อครับผม
ดับ double click เข้าไป ลากให้เป็นเส้นสีน้ำเงินนะครับ
ครับ
แล้วก็ double click เข้าไป
อือฮึครับผม
นะครับ ตรงนี้เราก็จะได้มาสี่ห้อง
ครับ
นะครับ น้องจะทำห้าหกห้องเจ็ดห้องแปดห้องอย่างตะกี้ก็ได้
ครับ
นะครับ
ตามสบายว่างั้นเถอะ
ครับผม
นะครับตามอัธยาศัย
ครับอ่าตอนนี้เรามาลองอ่าบางคนขี้เกียจพิมพ์ข้างหน้า
อ่า
เกี่ยวกับเรื่องดัมเดิมอะไรให้จำสี
อือฮึ
เออหรือว่าเป็นสีสันจะให้แฟนมาดูเพลงก็เล่นสีสันนะคลิกตรงตัวเส้นปะแล้วก็ลากครอบมันซะ
ครับ
แล้วก็เลือกสีครับ ผมเป็นคนที่ชอบสีชมพูครับ
โอ้ย
นี่ครับ
เหมาะกับหน้ามากนะครับตรงนี้อือหือ
ครับขอบคุณครับ อ่าเราลองลองมาอีกสีหนึ่งอ่ะสีเหลืองนะสีเหลืองอุ้ยกดผิดครับ กดผิดครับ
โอ้ย
กดพลาดกดพลาด
ปาติล่ะนะฮะ
อ่าอันนี้สีชอบพี่ต้นนะครับ สีเขียว
ถูกต้องแล้วครับ
อ่าอันนี้สีอาจารย์ปู่ครับ
สีอะไรฮะ
สีคนโสดครับ <laughs> สีม่วง
สีดอกเหลานะฮะ
<laughs> ดีนะแกไม่มานะเออรอดรอดไป
โอ้โห นะไม่งั้นโดนแน่ๆเลยนะครับ
สงสัยสงสงสัยจะโดนกันทั้งคู่
แล้วแต่ตามชอบนะครับสำหรับน้องๆที่ต้องการจะทำสีนะครับ
ครับผม
นะฮะทำไฮไลท์กันเอาเองแล้วกัน
ครับนะฮะ จะได้แบบเป็นอะไรที่แบบเออทำแล้วแบบไม่น่าเบื่อเหมือนเล่นเหมือนเล่นเกมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ถูกต้องนะฮะ
อ่าฮะ นะครับ ตอนนี้เราก็ได้สีมาแล้วอ่าโหมดต่อไปที่เราจะแนะนำ
ครับผม
แนะนำกันนะครับอ่าเดี๋ยวสักครู่นะ